Record เรียบร้อย อี พี สอง ของเรานะครับ เอาละเมื่อกี้คำถามเรื่องเดียวกันกับที่เติ้ลได้เปิดเผยมาแล้วนะว่าเราเนี่ยเรียนรู้หมายถึงเติ้ลนะเรียนรู้จากการฟังประสบการณ์การลองผิดลองถูกจากอาจารย์ผู้สอนสำหรับบังเอ็มบังของเราก็มีวิธีการและแนวทางที่แตกต่างหรือคล้ายกันอย่างไรบ้างครับ อยากให้เล่าให้น้องๆฟังหน่อย
คล้ายๆกันกับของพี่เติ้ลส่วนใหญ่อาจารย์อะอาจารย์ในคณะเราอ่ะชอบเล่าประสบการณ์ตัวเองเยอะมาก
อืม
ใช่หลายๆท่านเลยแล้วเขาจะเอาประสบการณ์ตัวเองมาสอนค่อนข้างเยอะจากแบบอย่างบางท่านก็แบบอยู่ต่างประเทศมาเนี่ยเขาจะเล่าเล่าวัฒนธรรมของต่างประเทศนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยศิลปะของเขาแนวคิดของคนต่างชาติอะไรเงี้ยเอามาเล่าให้เราฟังแล้วให้แบบว่าคนเด็กในคลาสอะมาปรับคิดให้คิดเหมือนเขาอย่างเงี้ยอ่าผมชอบตรงนี้แล้วผมก็คิดได้จริงๆแล้วเวลาทำงานมันก็ต่างจากจากจากตลาดทั่วไปจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมอ่า
อืม อืมอืม
ประมาณนั้น
แล้วมีประเด็นจุดไหนไหมที่อยากจะหยิบ pick up ขึ้นมาเพื่อให้น้องๆรู้ว่าเนี่ยสิ่งที่เอ็มหยิบมาได้จากช่วงที่เรียนแล้วก็รู้สึกว่าเออเอามาใช้ประโยชน์จนถึงทุกวันนี้มันมี point ไหนไหมที่เราจำได้รู้สึกประทับใจตรงนั้นอืม
เอ่อจริงๆที่ผมได้มาที่หยิบมาผมผมหยิบมาทุกทุกอันเลยนะอาจารย์เพราะว่าทุกอย่างใช้ได้หมดเลยอะเพราะว่าตอนนี้ผมทำงานครบวงจรเลยไม่ว่าจะเป็นนายแบบเองถ่ายแบบเอง
อืม โอ้โห
แล้วก็แล้วก็ถ่าย เอ็ม วี แล้วก็เป็นคนให้
อืม
เอ็ม วี เอง <laughs> คือคือคือมันหลายอย่างมากคือมันทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังมันมันครบไปหมดเลยอ่ะมันทุกอย่างเลยอ่ะคือเลยอยากให้น้องๆอ่ะทุกคนอ่ะตั้งใจเรียนของทุกวิชาอ่าพยายามจับไว้สำคัญสำคัญอย่างเงี้ยอย่างพวกวิชา
โอ้ อืม
พี อาร์ หรือการแสดงมันก็จะได้เรื่องความมั่นใจการแต่งตัวบุคลิกภาพอ่าเรื่องสีหน้าตาเงี้ยเวลาเราไปออกกล้องออกกล้องเราก็จะรู้เราก็จะรู้เลยว่าอ่ะอย่างวิชาการแสดงเราก็จะรู้ทันทีอย่างวิชา
อืม อืม
พี อาร์ เงี้ยมันก็จะเป็นเรื่องของแบบเวลาเราจะ present หรืออะไรพวกเนี้ยเราก็จะได้เสนองานขายพวกนั้นเราก็จะได้อ่าอย่างเป็นพวกเทคนิคการ
อืม อืม
present แบบเทคนิคใหม่ๆอย่างเงี้ยเราก็จะได้จากพวกวิชาพวกกราฟิกอ่ะเราจะได้แบบทำแบบว่า PowerPoint หรือการนำเสนอที่ว่าออกแนวแบบเชิงนวัตกรรมหน่อยเท่ๆ
อืม
cool ๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบ
อืมอืมอืม
สมมติเราฉายอยู่โปรเจคเตอร์อย่างเงี้ยเอ้ยแต่มันดูคลิปไม่ได้ไม่เป็นไรครับผมมีสแกน คิว อาร์ code นู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยครับผมมันก็จะแบบเป็นในเชิงนวัตกรรมอะไรประมาณนะครับผม
อืม โอ้ได้
อ่า
ไปใช้หมดนะ
คือมัน อย่างเลย
อืม อืมอืมเอาตัวเองเข้าไปทำด้วยนะเพราะฉะนั้นการเป็นเอ่อนิเทศศาสตร์บัณฑิตเนี่ยไม่ใช่เฉพาะจะผลิตงานได้ตัวเองบางทีก็ต้องเข้าไปร่วมกับงานอยู่ด้วยนะ อันนี้ย้อนกลับมาถึงเติ้ลละในอีกอีกฟากหนึ่งนะเพราะว่าเห็นเติ้ลเนี่ยก็ทำมิวสิกวิดีโอด้วยไปถ่ายทำจริงจังเลย
ครับ
อันนั้นเนี่ยก็ต้องใช้ทุนสูงเหมือนกันเนาะ
ครับผม
หรือไม่ยังไง
ก็ ก็จริงๆมัน มัน มันแล้วแต่งานว่าเรา เราวาง สโคป งานไว้แค่ไหนครับ ถ้าเราแบบ
อืม
มีงบที่น้อยอย่างเงี้ย เราบางทีเราลุยเองได้หมด เพราะว่าแบบผม ผมเองก็ทำ ทำได้หมด เพราะว่าแบบ
อืม
เราได้เรียนรู้จากคณะมาแบบ คือเอาง่ายๆช่วงที่ผมเรียนนะคือว่าทุกสาขาเนี่ย
อืม
เบื้องต้นเนี่ยคือเราจะทำกันได้หมดอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งมันพอ พอมันมาทำงานจริงๆแล้วเนี่ยมันทำให้ง่ายมาก ถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะเอาไปต่อยอดอะไรเงี้ย ในเมื่อเรามีพื้นฐานที่มันโอเคแล้วเงี้ย มันสบายเลยครับ
อืม อืม
สำหรับบางที
ก็ อืม
ผมก็ตั้งกล้องถ่ายเองบ้างง่ายๆ หรือบางทีผมก็แค่จ้างตากล้องมา
อืม
เพราะว่าถ่ายเองมัน มันยากไงบางที แบบเราตั้งกล้องถ่ายเองแล้วมุมมันก็จะแบบว่าไม่ไปไหนไกลเท่าไหร่อะ เราจำเป็นที่จะต้อง
ต้องใช้มืออืม
มี
คนถือกล้องให้อ่า
คนช่วยถ่าย ใช่ใช่ครับ แล้วส่วนเรื่องการตัดการ grading สีอะไรเงี้ยเราก็ลุยเองได้นะครับ
อืม
ส่วนงานที่มันเป็นงานโฆษณาจริงๆอย่างเงี้ยเรา เราจำเป็นที่จะต้องมีทีมที่เป็น production ใหญ่ เพราะบางทีเนี่ยลูกค้าเนี่ยเขาต้องการความอลังการความแบบ
อืม
คุณภาพที่มันสูงอย่างเงี้ยครับ ตามงบที่เขาแบบ
ภาพเนี้ยบ
งบที่เขาแบบให้มาอย่างเงี้ยมันจำเป็นที่จะต้องแบบเป็นกองใหญ่ ซึ่งแบบว่าตอนแรกผมก็คิดว่า
อืม อืม
เราก็ทำได้ สมัยผมเรียนเงี้ย เฮ้ย ก็ทำได้ไม่จำเป็นต้องไปลง
อ่า
แต่พอ
อ่า
พอเราได้ไปสัมผัสจริงๆมันมีอะไรที่เยอะกว่านั้นมาก อย่างเช่นแบบ
อืม
อัดเสียงโฆษณาอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมเป็นยังไง
ผมก็ เฮ้ย อัดที่บ้านก็ได้ แต่คือไม่ได้ ผู้กำกับเขาจะเรียกเราไปแบบ
อืม อืม
ไปอัดที่ อ่า
สตูดิโอใหญ่อะ
สตูดิโอใหญ่
อืม
แบบ ซึ่งแบบว่าผมก็มองว่าแบบตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจ แต่คือแบบเขา
อืม
เขามีความละเอียดของเขาครับ ยิ่งเป็นงานโฆษณาที่แบบทุนเยอะๆอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือแบบนิดเดียว
อืม
อาจารย์แค่แบบประโยคเดียว อย่างเช่น
อืมอ่ะไหนลองสิ
อ่ะ อย่างเช่นผม ผมเคยเป็นพรีเซนเตอร์เบเกอร์อย่างเงี้ย ผมแค่พูดแบบเบเกอร์
อ่า
X เนี่ย ผมพูดแค่คำเนี้ยวนเป็นร้อยๆรอบกว่าที่ผู้กำกับเขาจะถูกใจ อันนี้คือการอัดเสียงแยกในห้องอัด
โอ้โห
ซึ่งแบบมันละเอียดมาก
โอ้
พอมันเป็นงานโฆษณาแบบ คือ
เออ
บางสิ่งบางอย่างที่เราเคยมองข้ามไป
อืม
อย่างเงี้ย พอเราได้ไปเรียนรู้หรือสัมผัสงานที่เขาแบบทำกันจริง ๆ อย่างเงี้ย รู้สึกว่าแบบว่า
อืม
เออ มันเปิดโลกมากขึ้นครับผม
อืม แต่มันก็ต้องตั้งตามมาด้วยงบประมาณที่สูงพอสมควรถ้าเอ็มพูดอย่างนี้ใช่ไหมไม่ใช่โทษถ้าเต้นพูดอย่างเงี้ยโอ้โหพูดไอ้คำว่า
ใช่ครับ ครับ
Breaker X เนี่ยนะเป็นร้อยร้อยเลย มัน
ๆใช่ครับ
มันเป็นยังไงทำไมมันถึงไม่ถูกใจเขาเราไม่เข้าใจนะ
ใช่ บางทีแบบอารมณ์มันยังไม่ได้ หรือความ ความชัดของคำ อย่างเงี้ยครับ
อืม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 
มันอาจจะไม่ได้
อืม
ซึ่งมัน มันเป็นการอัดเจาะเข้าไปด้วยครับ อย่างเช่นแบบว่าเขาก็จะ
อืม
เพลย์ แบบ
อืม
โฆษณาแบบเป็นคลิปไป อย่างเงี้ย แล้วเราก็แค่แบบอัดเสียงตาม คล้าย ๆ แบบพากย์
อืม
พากย์หนัง พากย์เสียงอะไรแนว ๆ นั้นเลยอะครับ
อืมอืมอืม
คือบางทีแบบให้ปากตรง หรือ
อืม
ให้น้ำเสียงมันได้
อืม
อย่างเงี้ยครับ มันก็ มันก็ยาก แล้วก็แบบ
อืม
ผมว่ามัน พอ มันเกินคาดจริง ๆ <chuckles> ผมก็ไม่คิดว่าแบบว่าเราจะไปเจอจริง
ใช่ไหม
ๆ อะว่าแบบ โอ้โฮ คำเดียวแบบเรียกเราไปอัดแบบหลายรอบมาก แล้วคือแบบ
อืม
ค่าห้องอัด
อืม
ผมว่าน่าจะชั่วโมงละแบบว่าหลายพันครับผม
อืมอืม
การที่เขาจะเช่าแล้วทำอย่างงั้น
อืมนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกตัวเราให้พร้อมด้วยนะในการที่จะทำงานในระดับมืออาชีพยิ่งยิ่งขึ้นไปอะนะ
ใช่ใช่ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของการเมื่อกี้อะไอ อี พี ที่แล้วเนี่ยเมื่อกี้เอ็มเขาก็บอกว่าเขามีปัญหาในการเรียก มาตรฐานเรื่องของราคาอันนี้บอกน้องๆไว้เลยนะว่า
อ๋อ
จบ
ครับ
นิเทศศาสตร์ของเราเนี่ยเงินมันมหาศาลเหมือนกัน <laughs> ถ้ามีความรู้เรื่องดิจิทัลเรื่องนวัตกรรมการสื่อสารแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วของเติ้ลล่ะมาตรฐานเอาไม่ต้องบอกเป็นรายละเอียดเรื่องตัวเลขแต่ว่ามันมีวิธีการคิดไหม
มีครับผม อย่างแรกเนี่ยเราดูก่อนเลยว่าลูกค้าเราเป็นใครครับ
นะดูลูกค้าก่อนว่าเขาเออเออ
การคิดราคาหลัก ใช่ครับ
อืม
อย่างสมมุติถ้า ร้านเล็กกับร้านใหญ่ ๆ การคิดราคาต่างกันมาก แม้ แม้งานเราจะคุณภาพเท่าเดิมก็ตามครับอาจารย์
เท่าเดิม อืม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 
ซึ่งเรา หลัก ๆ ที่ผมดูอะ ผมจะดูว่าเขาเอาไปทำอะไร แล้วเขาหาผลประโยชน์กับสิ่งที่เราทำได้มากแค่ไหน
อืม
แล้วเราก็จะแบบคิด
อืม
คิดมาในมุมของเราว่าเราควรจะได้จากสิ่งที่เราทำให้เขาเนี่ยเท่าไหน
อืม
อย่างเช่น เพลงเพลงหนึ่งแบบว่า
อืม
ผมทำให้ ให้ อ่า เกมหนึ่ง
อืม
ที่เป็นเกมไม่ใหญ่มาก
อืมอืม
ผมก็คิดเท่านี้ได้ เพราะว่าผมรู้สึกว่า คำนวณมาแล้วว่า เนี่ย ทุนเขาเนี่ยน่าจะหาได้ประมาณเท่านี้ เราเอาเท่านี้เขาก็จะไหว
อ่ะเราให้คิดสมมติสมมติเป็นตัวเลขสมมติคิดเขาหมื่นหนึ่งสมมติสมมติสมมติ อ้าว
ครับ ๆ
งานเนี่ยจ็อบเนี่ยหมื่นหนึ่งเดียวได้ได้ละ อืม
ใช่ ใช่ครับ แต่พอมันเป็น
อืม
งานแบบเป็นแบรนด์ขึ้นมาซึ่งเขาสามารถขายขายได้เยอะเยอะเยอะมาก
อืม
ทำทำกำไร กับสิ่งที่เราทำได้เยอะมากเงี้ย
อืม
เราสามารถคิดได้แบบเพิ่มไป อีกหลักหนึ่งหรือสองหลักได้เลยครับ
เป็นหลักแสนหรือหลักล้านได้เลยในงานเดียวกันเนี่ยแหละ
ใช่ใช่ครับ
อืม
ซึ่งอันเนี้ย
อืม
อันเนี้ยมันก็อยู่ที่ทักษะการคุยงานของเราด้วยซึ่ง
อืมอืม
ซึ่งอ่าอย่างอย่างที่ เอ็มพูดไปเมื่อกี้ว่าจริงๆเราอยากให้ เราสนใจเรียน
อืม
ของทุกสาขาไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเอกของเราก็ตามเงี้ยเพราะว่าพอมันถึงเวลาได้เอาไปใช้จริงแน่นอน
โอ้โห
อย่างเช่น
อืม
การนำเสนอการคุยงานอย่างเงี้ย
อืม
การขายงานเราจะทำไงให้ลูกค้าเขามั่นใจและเขากล้าที่จะจ่ายเราอะ สมมุติแบบ
เออ
เราไม่มีอะไรไปเลยเราไม่มีอะไรแบบเราไม่มีทักษะไม่มี
เออ
skill เราไปยืนพูดแบบ
อืม
นั่งคุยแบบปากเปล่าความน่าเชื่อถือมันหมดไปครับ คือมัน
อ๋อ
มันจะต้องมีการ